โบโบขอแนวคำถามหน่อย โบโบพลายกระซิบบอกเลยว่าแนวคำถามอุ่นเครื่องข้อนี้เป็นเรื่องของของกินคำถามครับฟังดีๆในปริมาณที่เท่ากันอะไรให้พลังงานมากกว่ากันครับสองตัวเลือกดังต่อไปนี้ครับตัวเลือกที่หนึ่งขนมจีบหมู
ขนมจีบหมู
และตัวเลือกที่สองซาลาเปาไส้หมู ในปริมาณน้ำหนักที่เท่ากันนะครับ
ขนมจีบหมูซาลาเปาไส้หมู
ขนมจีบหมูซาลาเปาไส้หมูอะไรให้พลังงานมากกว่ากันและคุณมีสิบห้าวินาทีในการปรึกษาการเชิญครับ
มันจะดูดูเล็กกว่า
ใช่ขนมจีบมันจะเล็กกว่าเท่ากันนะเท่ากัน
ในปริมาณที่เท่ากันนะครับ
เท่ากันปริมาณทุกอย่างเท่ากันน้ำหนักเท่ากัน
น้ำหนักเท่ากันเลย
ซาลาเปามีแป้งมีคาร์โบ
ซาลาเปาก็มีแป้งไง
คุณเหลือห้าวินาทีครับ
แล้วเนื้อสัตว์ก็เป็นหมูเหมือนกัน
เอาอะไร
และตอนนี้พวกคุณ หมดเวลาครับ อ่ายังซาลาเปาขนมจีบสลับกันอยู่เลยนะฮะ
รับอะไรเพิ่มไหมคะนี่
คิดยังไงปองคุณคิดว่าซาลาเปาหรือขนมจีบ
ส่วนตัวผมจริง อยากเป็นขนมจีบ
อยากเป็นขนมจีบ
ในในในปริมาณเท่ากันเพราะว่าเพราะว่า
อ่า
เขาบอกว่าเป็นปริมาณเท่ากันสารอาหาร อะไรประมาณนั้นน่าจะน่าจะ
อ่า และอิงคุณคิดว่าขนมจีบหรือซาลาเปาในปริมาณที่เท่ากันนะฮะ
คือตอนแรกผมก็คิดว่าซาลาเปานะเพราะว่าแต่พอมันปริมาณเท่ากันมันก็วัดยากแล้วคือถ้าไม่ไม่เท่ากันเนี่ยอันนึงมันมันดูมวลใหญ่กว่าอ่า
เท่ากันอ่ะใช่ปริมาณเท่ากัน มันขนาดขนาดมันใหญ่กว่า
อ่า
อ่า
อ่ะตายแล้วลังเลอีก
กันและคุณคิดว่าขนมจีบหรือซาลาเปา
ผมเห็นด้วยกับพี่อิงครับผมคิดว่าซาลาเปามันเป็นเหมือนมีแป้งอะเนาะมันน่าจะให้พลังงานมากกว่า
ครับ อ่า ให้พลังงานโอเค และทีนี้พวกคุณต้องตอบครับระหว่างขนมจีบไส้หมูกับซาลาเปาไส้หมูในปริมาณที่เท่ากันอะไรให้พลังงานมากกว่าตอบถูกครับเครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์
เท่ากันนะ
รุ่นซูเปอร์สมาร์ทเป็นของพวกคุณทันทีครับ
แป้งโปรตีน ซาลาเปาครับ
ตอบว่า
ซาลาเปา
ซาลาเปาไส้หมูนะครับ
ไส้หมูครับ
และคำตอบที่คุณตอบมานั้นมัน มันทำไม
นี่แหละครับมันตื่นเต้นตรงนี้ครับ
มันทำไมครับ
มันตื่นเต้นตรงนี้ครับ <laughs> มันน่าจะต้องถูกแล้วครับ
แล้วมัน แล้วมัน มันทำให้ผมหิวมากๆผมบอกเลยมันทำให้ผมหิวมากๆเลยแต่มันทำไม
นั่นแหละ มันตื่นเต้น มันตื่นเต้นมันตื่นเต้นกับนักเน็กนี่แหละครับ
แล้วมัน
มันต้องถูกนะ
และ มัน มัน มันผิดครับโอ้ยมันผิดครับในปริมาณที่เท่ากันหนึ่งร้อยกรัมเท่ากัน ขนมจีบให้พลังงาน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ ส่วนซาลาเปาหมูสับให้พลังงาน สองร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่นะฮะโอ้โหเรียกว่าครึ่งครึ่งเลยคือขนมจีบเนี่ยมันมีมันหมูเยอะ
ครึ่งเลย
อ่าไม่งั้นมันไม่เด้งฮะว่ามันใส่ขนมจีบพอมันใส่มันหมูเยอะอ่าแน่นอนโอเคเอาละไม่เป็นไร
ครับผม
นี่พวกคุณนี่แค่คำถามอุ่นเครื่องคุณไม่ต้องหน้าเจือนได้ไหม พวกคุณไม่ต้องหน้าเจือนได้ไหม
โอ้ยังยังได้ไปต่อเนี่ยเราก็คิดว่าเราไปซะแล้ว
เหมือนตัดโชคร้ายไปก่อน
เราเรา ใช่เราไปเอาโชคใหญ่
ลักษณะเหมือนเล่นไพ่ฉ่างทิ้งไปก่อนฉ่างทิ้งฉ่างหน้าเจ้าไปก่อน
แจกรถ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 